สิ่งที่พิสูจน์ความน่าเชื่อถือของคู่รัก มีแฟนทั้งทีก็ใช่ว่าคุณจะได้เจอแต่เรื่องดีๆเสมอไปนะคะ บ่อยครั้งที่มีอุปสรรคมาทดสอบความรัก จนบางทีเกิดความระแวงสงสัย พาลให้เป็นชนวนเลิกกันได้ แต่อะไรล่ะคะที่จะพิสูจน์ว่าคุณสามารถเชื่อใจเขาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นก่อนที่คุณจะรู้สึกเกิดความรัก และผูกพันกับใครไปมากกว่านี้ ลองเช็คพฤติกรรมของเขากันดูหน่อยดีกว่าไหมคะ ว่าคุณสามารถเชื่อใจเขาได้มากน้อยแค่ไหน หนึ่ง เปิดเผยทุกเรื่องราว ถ้าหากเขาเป็นคนที่เปิดเผยทุกเรื่อง สามารถบอกเล่าเกี่ยวกับสิ่งที่เขาทำได้อย่างไม่มีหมกเม็ด ทั้งเรื่องที่เขาเคยทำ และตอนนี้ที่สำคัญยังมีความสุขกับการได้ตอบคำถามที่คุณอยากรู้อีก นับว่าเป็นสัญญาณที่ดีค่ะ เขาน่าจะเป็นคู่รักที่คุณสามารถเชื่อถือได้ สอง ซื่อสัตย์กับอดีตของตัวเอง เป็นอีกหนึ่งพฤติกรรมที่เป็นการแสดงให้คุณเห็นถึงความน่าเชื่อถือของคู่รักนะคะ คือการที่เขาสามารถตอบคำถามเกี่ยวกับอดีตของตัวเอง และความสัมพันธ์ที่เคยมีในอดีตได้อย่างเต็มที่ เช่น การพูดถึงสาเหตุการเลิกรา หรือปัญหาที่เคยเกิดขึ้นกับความรักของเขามาก่อน สาม พิจารณาจากครอบครัว การพิจารณาความน่าเชื่อถือในตัวเขาจากครอบครัวก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะ ที่จะช่วยให้คุณแน่ใจได้มากยิ่งขึ้นโดยดูจากสิ่งที่พ่อแม่หรือพี่น้องทำว่ามีความจริงใจให้กันและกันมากน้อยแค่ไหน สี่ หาเวลามาเจอคุณอย่างสม่ำเสมอ เป็นอีกหนึ่งพฤติกรรมของผู้ชายที่เป็นตัวตัดสินค่ะว่าเขาน่าเชื่อถือสำหรับคุณหรือไม่ ให้ดูจากจำนวนเวลาที่เขาอยู่กับคุณ และสิ่งที่เขาแสดงออกมา สำหรับคนที่คุณเชื่อถือได้ ควรจะเป็นคนที่สามารถทำให้คุณรู้สึกสบายใจไม่มีทีท่าว่าแอบซ่อนความลับอะไรเอาไว้เบื้องหลัง ที่สำคัญยังตอบได้ด้วยว่าทำอะไรอยู่ที่ไหนและอยู่กับใครค่ะ ห้า ความรู้สึกบอก ไม่มีอะไรที่จะบ่งบอกได้ดีเท่ากับความรู้สึกของตัวคุณเองแล้วนะคะ แต่วิธีนี้คุณอาจจะต้องระมัดระวังหัวใจตัวเองหน่อย และมั่นใจว่าคุณจะตัดสินเขาจากความเป็นจริง ไม่ได้ถูกความรักบังตาจนเห็นดีเห็นงามไปกับเขาไปซะหมดในกรณีที่คุณรู้สึกยังไม่แน่ใจเกี่ยวกับตัวเขา ก็อาจจะลองพูดคุย หรือว่าปรึกษากับคนสนิทอย่างเช่น เพื่อนๆ หรือว่าพี่น้องของตัวเองก่อนก็ได้ค่ะ เหล่านี้คือสัญญาณดีๆนะคะ ที่จะสามารถบอกกับคุณได้ว่า คุณสามารถเชื่อใจแฟนของคุณได้มากน้อยแค่ไหน หรือว่าเขาควรค่ากับความรักที่คุณทุ่มเทไปให้หรือไม่ ติดตาม PRvariety Content ดีๆ สำหรับผู้หญิงได้ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง PRvariety ด้วยนะคะ